ทะเลเมืองล่าเด้อพี่น้องเนื้อออกมาเที่ยวกลางทะเลทะเลเมืองลา่าน้ำฟ้องเรือแกแห่แกาย งามก่พ mm ี mm ่น้องบ้านรวยงามี้กระฟองเลยคืดปลายปลายทางคือสลาแคม พระจนไผ่ในน้อยหน,นึ่งวันนี้มันเศรา่าขอบใจด้วยวันาทานด้อ